สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคริปโตเคอเรนซี LUNC ครับวันนี้ก็มาติดตามข่าวสารนะครับ เริ่มจาก Crypto Bubble dot net นะครับ ต้องขอบคุณ Credit ที่มาครับ ตอนนี้ราคา LUNC ครับในรอบ day ก็ลบไป หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ หนึ่ง LUNC อยู่ที่ ศูนย์ สี่ ตัวแล้วครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง ครับ ลำดับก็อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด ครับ Market Cap ครับ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ล้านนะครับ ในรอบมันบวกได้ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วีก็บวกได้ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มาดูพี่ใหญ่ครับ Bitcoin ครับ Bitcoin ตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นหกร้อยเก้า ดอลลาร์นะครับ ใน week นี่บวกได้ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ year นี่บวกได้ถึง สี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับพี่ใหญ่ Bitcoin นะครับ Ethereum หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ครับ บี เอ็น บี สองร้อยสามสิบเจ็ด ดอลลาร์ เอ็กซ์ อาร์ พี ศูนย์จุดสี่แปดสาม ดอลลาร์ครับ Cardano ศูนย์จุดสองแปดสี่ ดอลลาร์นะครับ Dogecoin ศูนย์จุดศูนย์หกห้าสาม ครับ ชิบะอินุนะครับ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ตัวครับ เจ็ดห้าหก ดอลลาร์นะครับ อยู่ลำดับที่ สิบเจ็ด นะครับสำหรับชิบะอินุนะครับ ต่อไปมาดูเปเป้นะครับ เปเป้ เปเป้อยู่ลำดับที่ หกสิบเก้า นะครับ เปเป้นี่ในระดับ week นี่บวกได้ถึง ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับ ตอนนี้ หนึ่ง เปเป้นี่ อยู่ที่ ศูนย์ ห้า ตัว หนึ่งห้าเจ็ด นะครับ ลำดับ ranking ครับ ถ้าในรอบ week นี้เลื่อนขึ้นมาถึง ยี่สิบสอง ลำดับเลยนะครับ ตอนนี้ Market Cap อยู่ที่ หกร้อยสิบห้า ล้าน ดอลลาร์สำหรับเปเป้นะครับ LUNC นะครับ ตอนนี้อุปทานทั้งหมดนะครับอยู่ที่ หกจุดแปดสี่ห้าเก้า ครับ ลดเหลือ หกจุดแปดสี่ห้าเก้า ล้านล้าน LUNC นะครับ ในรอบ day นี้อุปทานลดลงไป หนึ่งร้อยสอง ล้านดอลลาร์นะครับ ผมพูดผิด หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสอง ล้านเหรียญนะครับ ล้าน coin LUNC เนี่ยนะครับ การ staking ครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สองสอง ล้านล้าน LUNC นะครับ คิดเป็น สิบสี่จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าในรอบ เจ็ด วันนะครับ เจ็ด วันนี้อุปทานลดลงไป สี่ร้อยหกสิบห้า ล้านนะครับ ถ้าได้อาทิตย์ละสัก หนึ่งพัน ล้าน หนึ่งพัน ล้าน LUNC ก็จะดีนะครับ การ staking เพิ่มไป แปดพัน กว่านะครับ ตอนนี้การ burn โดยภาษีนะครับ burn โดย Bittrex ได้ไป สองหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบสอง ล้านนะครับ ราคา USTC ตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองแปด ดอลลาร์นะครับ การถือครองครับ Binance ก็เพิ่มขึ้นนะครับสำหรับ Binance Hot Wallet เนี่ยอยู่ที่ สองจุดสองสามห้า ล้านล้าน LUNC นะครับ สามสิบสองจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้แล้วก็ Reward Pool นะครับ ตอนนี้คงเหลืออยู่ใน pool นะครับ จำนวน อ่า สองแสนสามพัน นะครับ สองแสนสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านนะครับ LUNC นะครับสำหรับ Oracle Reward Pool นะเมื่อกี้ลืมดู Community Pool นะครับ Community Pool ตอนนี้ สำหรับ LUNC มีถึง สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ล้านนะครับ สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ล้าน LUNC ครับ USDT มีอยู่ สี่จุดสี่ ล้านนะครับ ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากการที่มีการ ผ่าน proposal นะในส่วนของการเพิ่ม การภาษีภาษีเป็น ศูนย์จุดห้า แล้วก็มีการเพิ่มสัดส่วนการเข้ามาในพูลนะครับ มาดูสรุปหัวข้อข่าวครับที่สยามบล็อกเชนนะครับ ต้องขอบคุณ Credit ที่มานะครับ สยามบล็อกเชนข่าวสารคริปโตเพื่อคนไทยครับอ่านต่อเพิ่มเติมได้นะครับ บิตคอยน์ครับที่ราคา สามหมื่น ดอลลาร์ครับเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของช่วง bull run หรือไม่ครับ อันนี้อ่านต่อได้นะครับที่สยามบล็อกเชนนะครับ แจ็คอ่าแจ็คดอเซ่นะครับบอกว่าทวิตเดือดนะครับหาคุกนะครับทิมคุกหลังจากที่ Apple Pay ไม่รองรับ Bitcoin แล้วก็ถอด อ่าดามัสออกจาก Apple Store นะครับ อ่า Lotto Lab นะครับแพลตฟอร์มเว็บสามครับหัวหน้าใหม่ที่เตรียมเพิ่มโอกาสสร้างกำไรให้กับสตาร์ทอัพนักลงทุนนะครับ Lotto ครับ Lotto Lab อันนี้ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ Lotto นะเหรียญคริปโตครับน่าซื้อควรอ่าน่าซื้อคาดเก็งกำไร สิบ เท่าครับในช่วง Altcoin Season นะครับหาก Bitcoin หาก Bitcoin ร่วงลงกระทันหันนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมขอไปดูนิดนึงครับ อ้าว ไปไหนแล้ว โอ้ไม่รู้จักครับอันนี้เดี๋ยวไปอ่านต่อที่สยามบล็อกเชนนะครับ Wall Street Meme นะครับ เปิดตัว Presale ของ Chancer ครับโทเค็น ไหนมาแรงในปี สองพันยี่สิบสาม ครับ อ่า Riot นะครับ แพลตฟอร์มครับจ่อเพิ่มเครื่องขุดบิตคอยน์จำนวน สามหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบ เครื่องครับ ก่อนที่จะ halving ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ Cardano ครับ เอ ดี เอ ได้รับการยอมรับให้เป็นสินค้าโภคภัณฑ์ในประเทศอินโดนีเซียครับ ซี อี โอ คนใหม่นะครับของ เอฟ ที เอ็กซ์ บริจาคเงินของลูกค้าให้กับการ์ตูนหนังสือเกี่ยวกับมนุษย์และ บ้านสับปะรดครับ มาดู the crypto basic dot com ครับ มีข่าวสารที่เกี่ยวกับ LUNC หรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องข่าว การล้อเลียนเฉยๆนะครับ ผู้ก่อตั้ง Blast Token ครับล้อเลียนแคมเปญ LUNC ถึง หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็กล่าวกันไปครับสำหรับในแต่ละชุมชนนะครับ รีวายรีเวทครับผู้ก่อตั้ง Blast Token นะครับ ได้เยาะเย้ยแคมเปญ Terra Classic ที่กำลังดำเนินการอยู่เพื่อฟื้นฟู LUNC ในทวิตนะครับ อันนี้ก็คือ Twitter ของเขานะครับ เขาก็ LUNC to หนึ่งดอลลาร์แล้วก็ หัวเราะนะครับ บอกว่าท่าทางหัวเราะนะครับของรีเวทครับมองว่าการรณรงค์เพื่อการฟื้นฟู Terra Classic เป็นเรื่องที่ไร้สาระ Twitter เย้ยหยันนะครับของ รีเวท อ่านผิดต้องขออภัยนะครับ มีขึ้นนะครับหลังจากโทไบแอดแอนเดอร์สันนะครับ หรือว่าซาราดาอดีตนักพัฒนา LUNC ล้อเลียนตรรกะ การกำหนดราคาโทเค็นที่สัมพันธ์กับ Bitcoin ครับชุมชน Terra Classic ครับยืนยันการสนับสนุน LUNC อีกครั้งแม้ว่าจะมีการ เยาะเย้ยครับแต่ชุมชน Terra Classic ก็ยังยืนยันความตั้งใจที่จะพยายามฟื้นฟู LUNC แล้วก็ USTC ต่อไปนะครับ ในขณะเดียวกันครับสมาชิกชุมชน Terra Classic บางคนเชื่อว่า LUNC สามารถทะลุเป้าหมายราคา หนึ่ง ดอลลาร์ได้ อย่างไรก็ตามครับพวกเขา เชื่อว่าครับโทเค็นไม่สามารถประสบความสำเร็จภายใต้ ผู้นำคนปัจจุบันและก็อัตราการเผาไหม้ที่ช้านะครับ ถนนสู่การฟื้นฟู LUNC ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชน Terra Classic ได้ริเริ่มโครงการต่างๆเพื่อการฟื้นฟูของ LUNC แล้วก็ USTC สำหรับชุมชนครับขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการที่จะหนุนราคา ของโทเค็นก็คือการลดปริมาณอุปทานจำนวนมากนะครับตามข้อมูลของ CoinGecko LUNC นั้นมีอุปทานหมุนเวียนนะครับอยู่ที่ ห้าจุดแปด สอง ล้านล้านโทเค็นนะครับในทำนองเดียวกับ USTC ที่มีอุปทานหมุนเวียนอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดเก้า พันล้านโทเค็นนะครับชุมชน Terra Classic ครับวางแผนที่จะฟื้นฟูมูลค่าของโทเค็น ผ่านการ burn แล้วก็การ stake นะครับ ตามที่ได้รายงานไปก่อนหน้านี้ครับชุมชน Terra นะครับเพิ่งบรรลุความสำเร็จครั้งใหญ่ครับหลังจากการได้รับโทเค็น LUNC จำนวน หนึ่ง ล้านล้านเหรียญครับในทำนองเดียวกันครับ อันนี้สำหรับการ stake นะครับที่สามารถ stake เพิ่มเป็นหนึ่ง หนึ่งล้านล้านเหรียญนะครับ จำนวน LUNC ที่ถูกเผาก็ได้เพิ่มเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ตามข้อมูลของ LUNC แดนะครับชุมชนและหน่วยงานอื่นๆนะครับเช่น Binance ก็ได้เผาโทเค็นนะครับมากกว่า หกสิบเอ็ดจุดหกหก พันล้านโทเค็นนะครับที่ถูกเผา ออกจากอุปทานหมุนเวียนหรือ อุปทานทั้งหมดนะครับอุปทานไปตลอดกาลว่างั้นนะครับในขณะที่เขียนนะครับ LUNC กำลังซื้อขายในราคาอยู่ที่ ศูนย์ สี่ ตัว เก้าหนึ่งสี่หก ครับ มีการกล่าวถึง Blast ครับเป็นโทเค็น Hyper เงินฝืดที่เพิ่งเปิดตัวนะครับซึ่งเผาผลาญชิบะอินุแล้วก็แบลจำนวนมหาศาลผ่านธุรกรรมการซื้อขายรายสัปดาห์เมื่อเดือนที่แล้วแบตเผาไป หนึ่งจุดหกเก้า พันล้านชิบะในธุรกรรมเดียวนะครับ อันนี้ก็เช่นเคยนะครับการลงทุน เนื้อหานี้เป็นข้อมูลที่และก็ไม่ควรถือเป็นคำแนะนำทางการเงินนะครับความคิดเห็นในบทความนี้ก็เป็นความเห็นของผู้เขียนส่วนตัวเท่านั้นนะครับไม่ได้สะท้อนถึง ความคิดเห็นของ Crypto Basic นะครับอันนี้ก็ผู้ใช้ก็ต้อง รับผิดชอบในข้อมูลของตนเองนะครับ ก็ขอบคุณครับที่ได้ติดตามรับชมรับฟังนะครับผิดพลาดประการใดอ่านผิดอ่านถูกอ่านตะกุกตะกักอ่านแล้วงงอ่านและไม่เข้าใจก็ต้องขออภัยนะครับการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงครับ ผู้ลงทุนจะต้องศึกษาข้อมูลให้ดีให้รอบคอบก่อนตัดสินใจในการลงทุนนะครับไม่มีใครนำเงินมาแจกท่าน ในตลาดนี้อย่างง่ายๆอย่างแน่นอนก็ขอให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับร่ำรวยเงินทองกันทุกคนทุกท่านนะครับแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรง พบกันใหม่ครับในคลิปวิดีโอถัดไปวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ